สิ่งที่ควรทำนะคะ ก่อนลุกออกจากเตียง ตอนเช้าๆบนที่นอนเนี่ยคือช่วงเวลาแห่งความสุข ที่เรานะคะไม่อยากจากไปเลย ไหนๆก็ไม่อยากลุกแล้วนะคะ ลองมาใช้เวลาอีกนิดบนเตียง ทำห้าสิ่งนี้กันดีกว่าค่ะ หนึ่ง การ enjoy ตอนตื่นสักหน่อย เวลาตื่นนอนนี่แหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีได้เลยค่ะ เมื่อไหร่นะคะ ที่ตื่นขึ้นมาพยายามมองไปนอกหน้าต่างนะคะ ฟังเสียงรอบตัว เสียงนก เสียงฝน เสียงคนเตรียมกับข้าวนะคะ หากคุณโฟกัสสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกดีสดชื่น พร้อมที่จะเริ่มวันใหม่อย่างแฮปปี้เลยล่ะค่ะ สอง การเตรียมร่างกายให้พร้อม แม้จะอยู่บนเตียงเราก็ยังสามารถยืดเหยียดร่างกายเบาๆได้ แนะนำนะคะให้ลองหาวิดีโอการเล่นโยคะบนที่นอนดูนะคะ รับรองว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ สาม นะคะ วางแผนคร่าวๆว่าจะทำอะไร นึกถึงแผนคร่าวๆว่าวันนี้เนี่ยค่ะ เราจะทำอะไรบ้าง หากจะโน้ตใส่มือถือไว้กันลืมก็ได้ค่ะ การวางแผนตั้งแต่เช้าเนี่ยจะช่วยให้เรามีเป้าหมาย มองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น ไม่ลืมสิ่งสำคัญที่จะต้องทำค่ะ สี่ นะคะ ดื่มน้ำก่อนนอนเนี่ย วางขวดน้ำไว้ใกล้ๆที่นอนนะคะ ตื่นเช้าดื่มน้ำสักหน่อยค่ะ การดื่มน้ำในตอนเช้านั้นมีประโยชน์มากๆจริงๆค่ะ และยังช่วยให้ระบบขับถ่ายดียิ่งขึ้นในตอนเช้านะคะ ห้า หายใจลึกๆค่ะ ตื่นมาแล้วเนี่ยหายใจลึกๆ หลายๆครั้งนะคะ เป็นการเอาออกซิเจนเข้าร่างกาย อีกทั้งยังช่วยทำสมาธิไปในตัวอีกด้วยค่ะ บางทีนะคะอาจจะลองใช้เทคนิคนะคะ สี่ เจ็ด แปด เพื่อการหายใจเนี่ยมันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ จบไปแล้วค่ะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะทุกคน